สวัสดีครับบอย Camera Cafe ครับ วันนี้ผมมีกล้องของ Olympus ซึ่งเป็นกล้องที่ตอนที่เขาเปิดตัวออกมาเนี่ยถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากๆ ออกมาเขย่าวงการเลยนะครับ เขาเป็นกล้องที่ถูกเปิดตัวครั้งแรกในงาน Photokina ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะครับ ซึ่งเจ้านั้นก็คือเจ้า Olympus om-2 นะครับ เป็นกล้องระบบ slr หลังจากเปิดตัวในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เนี่ยสิ่งที่เขา proud to present เลยก็คือว่าเขาเป็นกล้อง slr ระบบพื้นฐานเนี่ยเขาเป็นกล้อง Aperture Priority ได้นะครับ หมายความว่าเราจะตั้งกล้องให้เขาเป็น auto เนี่ยเขาจะปรับ shutter speed ให้อัตโนมัติ โดยที่เราจะเป็นคนคุมค่ารูรับแสงหรือ aperture เนี่ยที่ตัวเลนส์เอง แล้วกล้องเขาจะใช้ระบบม่านที่ควบคุมด้วยไฟฟ้าทำการวัดแสงนะครับ วัดแสงปุ๊บเนี่ยวินาทีที่ลั่นชัตเตอร์ไปแล้วเนี่ยกล้องจะทำการวัดแสงต่อเนื่องได้ด้วย ผิดกับกล้องรุ่นอื่นๆที่เป็นระบบใกล้เคียงกันเนี่ยนะครับ ที่เขาจะเป็นมีวัดแสงแล้วก็เป็นเข็มวิ่งใช่ไหม วินาทีที่ช่างภาพกดลั่นชัตเตอร์เนี่ยก็คือกดแล้วกดเลยนะ สมมุติว่าเรามองเรามองไว้เนี่ยในช่อง viewfinder เนี่ยกล้องบอกว่าเขาจะเลือก shutter speed ที่หนึ่งส่วนสามสิบให้นะฮะ แล้วพอกดลั่นชัตเตอร์ไปเนี่ยสมมติอยู่ๆมีแสงแวบหรือว่ามีแสงอะไรแปลกปลอม วาบเข้ามาเนี่ยภาพนั้นเนี่ยก็คือหมดสิทธินะก็เสียไปเลย แต่ om-2 เนี่ยเขาสามารถตัดสินใจได้เลยว่าวินาทีที่ม่านชัตเตอร์เปิดแล้ว แล้วมีแสงแปลกปลอมเข้ามาแล้วทำให้ภาพกำลังจะ over เนี่ยเขาจะสั่งหยุดการทำงานชัตเตอร์แล้วก็ปิดม่านทันทีเลยทำให้ภาพเนี่ยถือว่าได้แสงที่ถูกต้องทุกเสี้ยววินาทีที่กดชัตเตอร์ไปแล้วนะครับ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยยังไม่มีเจ้าไหนที่สามารถมีไอเดียในการทำระบบวัดแสงที่ซับซ้อนได้ขนาดนี้เลยนะครับ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้าถึงหนึ่งเก้าเจ็ดแปด ใช้รหัสชื่อ om-2 แบบนี้นะฮะ เขาจะอยู่ด้านบนแบบนี้ ปั๊บอ่าส่วนในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เนี่ยเขาจะมีการอ่าเหมือนแบบว่าเป็น minor change ออกมาเป็นรุ่นว่า om-2 เอ็น นะฮะอ่าไอคอนจะมีตรงนี้อีกที่หนึ่งครับ om-2 ถ้าเป็นรุ่น N เนี่ยมันจะมีอักษรตัว N เติมเข้ามาด้วย ซึ่งออกมาพร้อมกับ โอ เอ็ม วัน เอ็น ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะครับ เขาจะปรับปรุงการใช้งานเล็กๆน้อยๆ รวมถึงว่าตัว Hot Shoe เนี่ยนะฮะ Hot Shoe ของเขาเนี่ยถ้าเป็นรุ่น N เนี่ยมันจะเป็น Hot Shoe โฟร์ นะ มันจะเขียนว่ามีเลขสี่ ซึ่งตัวนั้นเนี่ยมันจะมีลูกเล่นเพิ่มเข้ามาก็คือว่าถ้าเราใส่แฟลชที่ตรงรุ่นกับระบบของเขานะ แล้วแฟลชเขาชาร์จพร้อมใช้งานเนี่ยปกติเราจะต้องไล่สายตาออกมาดูที่ตัวแฟลชใช่ไหมครับว่าแฟลชเนี่ยติดไฟสีส้มหรือยัง แต่ว่าถ้าเป็น Shoe โฟร์ในรุ่น N ทั้งหลายเนี่ยเขาจะมีเม็ดไฟ แอล อี ดี สีแดงเนี่ยเข้ามาในช่องมองด้วยทำให้ช่างภาพไม่จำเป็นต้องละสายตาออกมาดูที่แฟลชนะ คือแฟลชพอชาร์จพร้อมเนี่ยไฟแดงเม็ดแดงติดขึ้นในช่องมองแล้วก็รู้ทันทีเลยโอเคตอนนี้เราสามารถลั่นชัตเตอร์ต่อเพื่อยิงแฟลชได้แล้วนะฮะ om-2 นี่นะครับก็ยังอยู่ในการดูแลของมิสเตอร์โยชิฮิสะไมตานิเป็นหัวหน้าทีมในการออกแบบตัวกล้องนะครับเพราะว่าใช้พื้นฐานมาจาก om-1 ตัวนี้ก็เพิ่มลูกเล่นว่าเขาจะเป็นม่านชัตเตอร์ไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเขาจะต้องใช้พลังงานจากถ่านในการทำงานเท่านั้นนะครับแม้ว่าเขาจะมีโหมด manual ให้ก็ตามก็คือเราสามารถคุม shutter speed ด้วยตัวเราเองเหมือนกับ om-1 เลยแต่ว่าม่านชัตเตอร์เนี่ยเขาทำงานด้วยระบบแม่เหล็กไฟฟ้านะครับอย่าลืมว่าต้องพกถ่านด้วยนะใส่ถ่านให้พร้อมไม่งั้นกล้องเนี่ยจะทำงานอะไรไม่ได้เลยนะครับตรงนี้เป็นเป็นจุดที่ต้องระวังให้มากเลยความน่าใช้ของระบบ Olympus om นะครับลองสังเกตดูนะว่าเวลาเราถ่ายภาพเนี่ยถ้าเป็นกล้องรุ่นอื่น slr อื่นเนี่ยเราจะปรับ shutter speed เนี่ยเราจะต้องหมุนลูกบิดข้างบนแก๊กแก๊กแก๊กอย่างนี้ใช่ไหมฮะส่วน aperture เนี่ยเราบิดที่ตัวเลนส์กันอยู่แล้วแต่ว่าระบบ om เนี่ย aperture บิดที่ตัวเลนส์เหมือนเดิมแต่ว่าการปรับ shutter speed เราจะบิดที่วงแหวนตัวนี้ฮะเนี่ยมันจะอยู่หลังเมาส์เลนส์ตรงนี้อยู่หน้า body กล้องแบบนี้เลยฮะส่วนโฟกัสเนี่ยเราปรับด้วยวงแหวนตัวบนตัวเลนส์อยู่แล้วใช่ไหมสังเกตอะไรไหมครับว่าการคุมทั้งสามค่าเนี่ย shutter speed aperture และโฟกัสผมใช้มือซ้ายมือเดียวเลยในการ control นะฮะมือขวาผมเนี่ยผมทำหน้าที่แค่ขึ้นฟิล์มแล้วก็ลั่นชัตเตอร์เท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ประคองกล้องให้มั่นคงกล้องจะทำงานได้ก็ต้องมีถ่านนะครับรูใส่ถ่านเขาจะอยู่ด้านล่างเนี่ยนะฮะเป็นเป็นแป้นใหญ่ตัวนี้เราก็ใช้เหรียญบาทไขนะครับไขเข้าไปถ้าตามสเปคเดิมเลยเนี่ยเขาแนะนำให้ใช้เป็นถ่าน Silver Oxide เอส อาร์ สี่สิบสี่ นะครับเขาจะเป็นถ่านที่มีความเสถียรในการจ่ายไฟมากๆเลยตกก้อนหนึ่งประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย นะแต่ว่าผมก็เอาง่ายๆก็คือใช้ถ่านตัวนี้ไปก่อนนะครับ แอล อาร์ สี่สิบสี่ นะฮะ Alkaline แอล อาร์ สี่สิบสี่ ธรรมดาอย่างนี้ถ้าใครแบบใส่ใจกับตัวกล้องนะผมแนะนำเอา Silver Oxide ไปเลยดีกว่าใช้งานได้สบายใจตรงสเปคกล้องเดิมๆเลยหยอดขั้วลบลงไปผมก็ลักไก่เอา alkaline ไปก่อนเนาะตอนนี้ผมยังหา Silver Oxide ไม่ทันคือมันก็พอใช้งานได้นะครับแต่ว่าถ้าเราเอาไปถ่ายระยะนานๆหน่อยเนี่ยตัว alkaline มันมันมีสิทธิ์หมดกลางทางแล้วมันจะทำให้เราอดถ่ายได้นะการโยกโหมดเนี่ยมันจะมีคำว่า manual off auto แล้วก็คำว่า check ให้เราโยกมาที่คำว่าเช็คนะครับซึ่งพอโยกเนี่ยมันมันจะไม่ค้างนะมันจะโยกแล้วปล่อยได้นะฮะโยกไว้ปุ๊บไฟแดงนี่จะติดขึ้นมานะครับเป็นไฟเช็คสถานะแบตเตอรี่ถ้าไฟแดงติดค้างก็คือว่ายังพร้อมใช้งานได้อยู่แต่ว่าถ้าถ่านอ่อนเนี่ยไฟมันจะกระพริบปิ๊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 บเนี่ยก็คือว่าควรจะเปลี่ยนถ่านได้แล้วนะครับส่วนถ้าโยกแล้วไม่มีไฟเลยก็อาจจะกล้องตัวนั้นอาจจะเสียจริงๆก็ได้นะหรือไม่ก็ถ่านมันหมดแล้วก็ไปหาถ่านเปลี่ยนดูก่อนนะครับแล้วทุกครั้งที่เราไม่ได้ใช้งานเนี่ยแนะนำให้โยกมาที่ off นะครับเพื่อให้กล้องเขา save แบตให้เรานะฮะเรามาดูเรื่องโหมด manual พื้นฐานกันก่อนถ้าโยกมาที่ manual ปุ๊บเนี่ยดูในช่องมองนะครับมันจะมีแท็บด้านซ้ายโผล่ขึ้นมานะครับ เราก็จะทำการคุม shutter speed ด้วยตัวเราเองนะครับ ตามวงแหวนตัวนี้เลยนะฮะ ซึ่งตัวนี้ speed สูงสุดก็คือหนึ่งส่วนพันวินาทีนะครับ แล้วก็ลงมาทีละ stop เนาะ คลิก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 ลงมาเรื่อยๆ จนมาถึง หนึ่ง วินาที แล้วก็ถ้าอยากไปที่ shutter B เนี่ยนะฮะ กล้อง om-2 เนี่ยจำเป็นจะต้องกดติ่งตัวนี้นะ เนี่ยเขาจะมีเครื่องหมาย mark อยู่ว่า ปึ๊บ กดลงไปปุ๊บ แล้วก็ค่อยบิด ปุ๊บนะฮะมาถึงจะมา shutter B ได้ ซึ่งฟังก์ชันนี้มันจะเป็นการ reset กระจกด้วยนะฮะ om-2 ที่สภาพถ่านไม่พร้อมใช้งานนะครับ คือไม่มีถ่านเนี่ย หรือว่าวัดแสงมีปัญหาเนี่ย เมื่อลั่นชัตเตอร์ปุ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ กระจกเขาจะตีคางขึ้นมาเลยนะฮะ แล้วก็ม่านชัตเตอร์จะไม่ทำงาน กล้องเขาจะ freeze อยู่สภาพนี้เลย ก็ถ้าเราใส่ถ่านแล้ว แล้วเราจะต้องการปลดกระจกลงมานะครับ เราจะต้องสำหรับ om-2 นะครับ ก็คือ ก็คือให้หมุน ลูกบิด shutter speed นะฮะ ให้มาที่ B ก็คือกดตัวนี้แล้วก็โยกนะกระจกจะตีกลับลงมา แต่ถ้าเป็น om-2 เอ็น นะครับ การ reset เนี่ยเขาจะมาอยู่ตรงนี้ก็อยู่คำว่าเช็คเนี่ยครับสำหรับ om-2 เอ็น นะฮะ ถ้ากระจกค้างเนี่ยเรา reset เราอยู่ shutter speed เท่าไหร่ก็ได้ แล้วเราก็โยกตึ้งตรงนี้กระจกเขาจะปลดลงมานะฮะ ให้เราทำการแก้ไขแล้วก็ใส่ถ่านให้เรียบร้อย ต่อมาดูเรื่องอีกโหมดนะครับ โหมด auto อันนี้ก็คือว่าจะเป็น shutter speed auto นะครับ เราคุมแค่รูรับแสงด้วยตัวเอง ตอนนี้เนี่ยเมื่อเราบิดมาที่ auto เนี่ย จะเป็นสเกลบอกเลข shutter speed เลยนะครับ นี่มีตั้งแต่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่ง วินาที แล้วก็ด้านบนเป็นสีแดงก็คือว่าถ้าเข็มมันตีไปถึงแดงแปลว่าเราใช้รูรับแสงที่กว้างเกินไปนะ shutter speed หนึ่งพัน เขาก็เอาไม่อยู่ภาพจะ over ส่วนถ้าตกลงมาสีฟ้าด้านล่างก็คือว่าภาพมันแสงน้อยเกินไปนะครับ เราใช้ชัตเตอร์หนึ่งวินาทีแล้วภาพก็ยัง under อยู่ ที่โหมด auto เนี่ยไม่ว่าเราจะปรับวงแหวน speed ไปที่ไหนก็ตามเนี่ยกล้องเขาไม่สนใจนะครับ เขาจะบายพาสและเขาจะเลือก shutter speed ที่เหมาะสมให้เราอัตโนมัติเลยนะฮะ ที่ F กว้างชัตเตอร์ก็จะเร็วนะครับ พอ F แคบชัตเตอร์ก็จะทำงานช้าลง อะไรอย่างนี้ครับ ส่วนต่อมาเนี่ยผมก็ปิด off ไว้ก่อนเนาะมันจะได้ save แบต ตัวนี้ก็จะเป็น Hot Shoe นะครับ ซึ่งตัว Hot Shoe เนี่ยผมก็ไม่เคยไม่เคยถูกใจการดีไซน์เขาเลยว่า ทั้ง om-1 om-2 เนี่ยนะฮะเขาจะเป็นตัวชูที่มันปลดได้ ซึ่งตัวมันเนี่ยมันไม่มีความแข็งแรงเลยมันพร้อมจะแตก พร้อมจะร้าว พร้อมจะพังได้ <laughs> เมื่อเมื่อมีการใส่แบตไม่ใช่ เมื่อมีการใส่แฟลชเข้าออกบ่อยๆ หรือว่าใช้แฟลชตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับ หรือว่าเราติดตั้งแฟลชธรรมดาเนี่ยแหละ แล้วเผลอไปโดนกระแทกหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันพลีชีพทันทีเลยอะ่ะ อืม ก็รู้สึกว่าเขาน่าจะทำให้มันดีกว่านี้นะ โอเค พอแบบถ้าใครไม่ใช้แฟลชเลยอะ่ะปลดไปเลยนะครับ เก็บไว้ในบ้านเลยไม่ต้องเอามาติดก็ได้ มันเสี่ยงจะเสียหายเปล่าๆนะฮะ มันก็กลายเป็นกล้องมันก็ดูเท่อีกแบบนะ หัวโล้นๆเนี่ยเป็นสามเหลี่ยม แต่เราก็ใส่ไว้ก่อน ปึ๊บ มันก็จะมีตัวไขมันจะมีลูกศรบอกนะครับ shoe two shoe three shoe four อะไรเงี้ย ไขปุ๊บเขาก็จะ ดึงตัวเองลงไปยึดกับกระโหลกกล้องแบบนี้นะฮะแต่ก็อย่าไปโดนกระแทกอะไรเขาแรงนะเดี๋ยวมันจะร้าวแตกเอานะฮะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นลูกบิดปรับ ไอ เอส โอ นะครับรวมถึงเป็นการบิดชดเชยแสงด้วยเขาจะใช้คำว่า เอ เอส เอ นะครับซึ่งมันเป็นเลขเดียวกับ ไอ เอส โอ แล้วก็จะมี mark อยู่ตรงกระโหลกนี่ครับขีดดำตรงนี้เราจะหมุนให้ขีดขีดสีเงินเนี่ยมาตรงกับขีดตรงนี้นะฮะเวลาปรับ ไอ เอส โอ เราก็ดึง knob ขึ้นมาแล้วก็บิดขึ้นไปนะฮะถ้าบิดขึ้นเนี่ยชัด ไอ เอส โอ จะสูงขึ้นพอบิดให้เลขตรงแล้วเนี่ย เลขหน้าต่างได้เลขที่เราต้องการแล้วเราก็บิด นะฮะให้มันมาตรงกับ mark ดำด้วย ส่วนจะปรับ ไอ เอส โอ น้อยลงสักหนึ่งร้อยสมมุตินะสมมุติเราใส่ฟิล์มหนึ่งร้อยก็ทำอย่างนี้ แล้วก็อย่าลืมบิดมาให้เป็นเลขให้ mark มันตรงกับ mark ดำด้วยเป็นอย่างนี้ครับส่วนในโหมด auto เนี่ย สมมุติว่าเราใช้ฟิล์ม ไอ เอส โอ หนึ่งร้อยนี่แหละแล้วภาพนี้เรารู้สึกว่าเราอยากให้ภาพมัน over ขึ้นมานะครับแล้วก็บิดลูกบิดชดเชยอย่างนี้บิดเนี่ยมันจะประมาณหนึ่งส่วนสาม stop นะครับตอนหนึ่งคลิกปุ๊บสามครั้งจะเป็นหนึ่ง stop นะตอนนี้จะ over หนึ่ง stop แล้วถ้าอยากจะสอง stop ก็บวกไปอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะฮะบวกสอง stop กลับกันถ้าภาพนี้เราถ่ายอย่างเช่นถ่าย วัตถุที่หน้าหน้าเพื่อนเราเนี่ยโดนแสงจังๆเลยแต่ฉากหลังเนี่ยเป็นสีดำนะฮะเราจะต้องปรับให้ under ลงนะฮะ เพื่อไม่ให้ฉากหลังที่มันสีดำมากๆเนี่ยมันไปหลอกเอานะฮะจะทำให้กล้องเนี่ยเขาพยายามถ่ายให้หน้าเพื่อนเราออกมาจะขาวโบ๊ะขาวโพลนเลยเพราะว่าฉากดำข้างหลังมันมันดึงดูดให้กล้องคิดว่าภาพนี้มันมืดนะฮะเป็นอย่างนี้ under ก็ได้ถึงสอง stop ปรับ over under แล้วก็อย่าลืมบิดกลับมาให้มันเป็น correct exposure ด้วยนะฮะ ตัวซ้ายลืมพูดไปนี้ก็จะเป็นลูกบิดกรอฟิล์มพร้อมกับเปิดฝาหลังนะครับ อย่างนี้ ฟังก์ชันปกติพื้นฐาน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม shutter shutter release นะครับพร้อมกับเคเบิลเอ่อเป็นเกลียวเคเบิลมาตรฐานสำหรับใส่สายลั่นชัตเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็นการขึ้นฟิล์มนะฮะ เป็นอย่างนี้ตัวนี้ก็จะเป็นเลขนับเฟรมนะครับเมื่อเราเปิดฝาหลังเนี่ยมันจะเด้งกลับไปที่ตัว S แล้วเมื่อถ่ายไปเนี่ยเมื่อขึ้นชัตเตอร์เนี่ยตัวเลขนี้มันก็จะ run number มันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ เหมือนกล้อง slr ทั่วไปเลย แล้วสังเกตอะไรไหมตอนนี้ ผมอยู่ที่โหมด F นะอ้าวไม่ใช่ตอนนี้ผมอยู่ที่ off นะแต่กล้องก็ยังทำงานได้นะครับ ก็แจ้งไว้ก่อนเลยว่าการที่กล้องอยู่โหมด off เนี่ยนะฮะแม้กล้องจะไม่กินถ่านแต่ถ้าเราลั่นชัตเตอร์เนี่ยกล้องเขาพร้อมทำงานให้เรานะ โดยเขาจะกลายเป็นโหมด auto ก็คือว่าเป็น aperture priority เนี่ยแหละเขาจะ เขาจะเลือก shutter speed ที่เหมาะสมตามการปรับ ไอ เอส โอ และการปรับรูรับแสงของเราทันทีเลยนะฮะ ก็บางจังหวะเนี่ยเราไม่มีไม่มีเวลาที่จะมาบิด auto แล้วอะเรายกขึ้นแล้วเราอยากจะถ่ายทันทีเนี่ยก็ทำได้เลยนะครับ แต่ว่า shutter speed เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะมีให้ตั้งแต่หนึ่งส่วนหนึ่งพัน ไปถึงหนึ่งส่วนหกสิบ วินาทีนะครับ ถ้าภาพแสงน้อยเนี่ยชัตเตอร์เขาไม่สามารถลงไปต่ำกว่านี้ได้นะ อันนี้ก็เป็น limit ของโหมด off นะครับว่าเขาจะยิง speed ให้เราได้ที่ หนึ่งพัน ถึง หกสิบ เท่านั้นต่ำกว่านี้ไม่ได้นะฮะ ส่วนที่ auto เนี่ยกล้องจะทำงานเต็มเต็ม range เลยนะฮะ ตั้งแต่ หนึ่งพัน ไปถึง หนึ่ง วินาที ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเท่าที่เขา test กันมานะครับฝรั่งเนี่ยเขาบอกว่า om-2 เนี่ยถ่ายในที่แสงน้อยถ่ายกลางคืนถ่ายดาวเนี่ย shutter speed เขาลากได้ถึง หกสิบ วินาทีเลยนะครับ แล้วถ้าเป็น om-2 N เนี่ยเขาจะลากได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาที หรือว่าบางคนก็เคลมว่าได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วินาทีเลย ก็นับว่าเป็นระบบ กล้อง slr ที่วัดแสงต่อเนื่องได้แม้จะลั่นชัตเตอร์ไปแล้วเนี่ยแล้วก็เปิดได้นานมากๆเลยนะฮะ ไม่เหมือนกล้องรุ่นอื่นที่มันจะเป็นการเซตตายตัวนะว่าเรา set speed เท่าไหร่เนี่ยกดชัตเตอร์แล้วก็แล้วกันมันจะ run ไปจนกว่าจะครบกำหนด แต่ว่าตัวเนี้ย เปิดชัตเตอร์ปุ๊บลั่นแล้วเนี่ยกล้องเขาจะวัดแสงต่อเนื่องวัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ถ้าเขามองว่าแสงยังไม่พอเขาก็เปิดต่อนานได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีใน om-2 N นะฮะ แต่ถ้าระหว่างที่เปิดม่านอยู่เนี่ยเกิดมีฟ้าแลบฟ้าผ่าหรือว่ามีใครทะลึ่งเอาไฟฉายมาฉายใส่เนี่ย Olympus om-2 เขาสามารถตัดการทำงานชัตเตอร์ได้ทันทีนะครับทำให้ภาพนั้นไม่เสียนะ ภาพไม่ over เพราะเขามองว่าเฮ้ยมันมีแสงเข้ามาวินาทีนั้นเนี่ยกล้องเขามองว่าตอนนี้ฟิล์มมันได้แสงที่เพียงพอแล้วเขาปิดม่านให้ทันทีเลยเป็นความเจ๋งของเขาเลยแหละฮะ ตัวนี้เราจะเป็น Self Timer นะครับ จะตั้งได้ประมาณ สี่ วิถึงประมาณ สิบ วินาทีนะ การที่เราโยกลงมาจนสุดเนี่ยก็คือประมาณ สิบ วินาที ถึง สิบสอง วิเนี่ยโดยประมาณ แล้วเราจะ activate ตัว Self Timer เนี่ย ด้วยการ ขึ้นชัตเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็โยกตัวนี้นะ ดันก้านตัวเล็กติ่งเนี่ยเข้าไปหาตัวกล้อง ฮะมันจะ activate Self Timer แล้ว อ่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนลูกบิดตัวนี้จะเอาไว้เป็นการกรอฟิล์มนะครับ เมื่อเราถ่ายไปแล้วฟิล์มหมดแล้วเนี่ย กล้องทั่วไปก็จะเป็นปุ่มกดให้จมข้างล่างใช่ไหม แต่ว่าระบบ om ใน om วัน และ om ทู เนี่ยเขาจะเป็นลูกบิดด้านหน้านี้ om สิบ ก็เป็นนะ เออ ใช่ เราจะบิดตามคำว่า R เนี่ย บิดให้มันขวางอย่างเงี้ย แล้วเราจะสามารถกรอฟิล์มกลับเข้ากลักได้นะครับ แล้วลูกบิดนี้เนี่ยเขาจะ reset กลับอัตโนมัติเมื่อมีการโยกขึ้นชัตเตอร์นะ เออ มันจะเด้งกลับมาตรงนี้เอง เพื่อให้ตัวเฟืองดึงหนามเตยฟิล์มเนี่ยมันกลับมาทำงานเป็นปกติอีกครั้งนะครับ ส่วนด้านนี้ที่เห็นเนี่ยจะเป็นแจ็คสำหรับใส่แฟลช เอ่อ พวกแฟลชเก่าๆนะครับ แล้วมันจะมี mark แดงตัวนี้ เอฟ พี เนี่ยก็คือแฟลชหลอดวาบซึ่งไม่มีการใช้แล้วไม่ไม่ต้องสนใจนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมาบิดมาที่นี้แฟลชอิเล็กทรอนิกส์ทุกวันนี้ที่เราใช้กันแฟลชใส่ถ่านแฟลชที่แบบใช้ซ้ำได้เรื่อยๆเนี่ย เราจะต้องตั้งไว้ที่ X นะครับ สำหรับใครที่ใช้แฟลชที่มันจำเป็นจะต้องเสียบแจ็คนะก็เอามาเสียบตรงนี้ แต่ถ้าแฟลชอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ยังไงมันก็น่าจะมี hot shoe แล้วล่ะฮะเราสไลด์ตัวนี้เข้าไปเนี่ยกล้องก็จะสั่งงานให้แฟลชยิงได้ทันทีเลยนะครับผ่าน contact ตัวนี้นี่เอง ผมเองก็จะเอาหางฟิล์มเนี่ยแหย่เข้าไป ในลิ่มตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วสังเกตว่าเขาจะมีเดือยเล็กๆตัวนี้เนี่ย ผมจะให้รูประมาณสักรูที่สอง รูที่สองของตัวเนื้อฟิล์มเนี่ยนะครับ ถูกไอเดือยตัวเล็กๆตะเกียเกี่ยวให้ได้เลย นะเสียบเข้าไปปุ๊บ ปั๊บเนี่ยนะฮะ คือไอ้แท่งไอ้ตัวก้านตัวนี้นะฮะมันจะหมุนลงไปด้านล่าง เพราะฉะนั้นผมจะพยายามให้หนามตัวนี้มันเกี่ยวเอาไว้ให้ได้นะ แล้วผมก็ลากกลักฟิล์มไปหยอดทางซ้าย นะฮะ กด ตัว รีวายลงแล้วก็กางก้านกรอฟิล์มนะครับ นิ้วโป้งขวาเนี่ยผมกดให้มันให้ฟิล์มมันไม่หลุดจากตัวลิ่มนะฮะ นิ้วโป้งซ้ายผมกดกลักฟิล์มให้มันแนบกับห้องฟิล์ม นิ้วชี้ซ้ายผมจะควงตัวนี้จนกว่าเนี่ยฟิล์มมันจะเริ่มตึงนะฮะ ปึ๊บ แล้วเราก็มาจัดตัวนี้นิดนึงนะ สังเกตว่า ปึ๊บ อ่าเนี่ยนะฮะ ตัวตัวตัวกล้องเองเนี่ยเขาจะมีตัวแกนที่มีหนามโผล่ๆเนี่ยนะฮะทั้งบนทั้งล่าง ผมจะจัดให้เนื้อฟิล์มเนี่ยมันโดนมันโดนเกี่ยวด้วยหนามนี้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะฮะให้มันมีความตึง นะให้มันแนบให้มันตึง ให้มันโดนเกี่ยว แล้วผมค่อยๆปล่อยมือนะปล่อยมือซ้ายแล้วก็ลองปล่อยมือขวาดูถ้าสังเกตแล้วว่าไอ้หนามตัวนี้มันก็ยังอยู่ในช่วงที่จะเกาะโดน โดนตัวรูหนามเตยฟิล์มนะแล้วก็ตัวนี้โผล่ทั้งบนทั้งล่างเนี่ย ผมก็ปิดฝาละ นะฮะลองค่อยๆโยกขึ้นฟิล์มดู โอเคครับตอนนี้ฟิล์มเดินแล้วนะเราจะสังเกตโดยการดูไอ้แป้นกรอฟิล์มตัวนี้นะครับว่าถ้าเราโยกขึ้นฟิล์มแล้วแป้นตัวนี้หมุนตามเนี่ยก็แปลว่าเนื้อฟิล์มได้เดินอย่างถูกต้องแล้วครับแต่ถ้าเราโยกขึ้นฟิล์มแล้วตัวนี้ไม่กระดิกเลยนะให้เราลองหมุนทวนเข็มหมุนตามเข็มนาฬิกาเบาๆนะครับถ้ามันหมุนได้ฟรีๆเลยก็หยุดมือนะแปลว่าฟิล์มมันไม่เดินแปลว่าเราใส่ตรงนี้ยังไม่ถูกต้องนะครับให้เราเปิดฝาเพื่อโหลดใหม่ ซึ่งการที่ตัวนี้หมุนตามการขึ้นฟิล์มเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้จนกระทั่งหมดม้วนเลยนะครับทุกคนคอยสังเกตกันด้วยไม่งั้นเราก็เสียเวลาถ่ายนะกดถ่ายไปฟิล์มไม่เดินออกจากกลักเลยนะมันเสียเวลาแล้วก็ถ้าเราเอาฟิล์มนั้นไปล้างก็คือเสียเปล่านะฟิล์มไม่ได้ใช้ถ่ายเลยเสียค่าล้างฟรีๆด้วยนะฮะ